งานเข้าทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เมื่อยูฟ่าบ้าพลัง ดลพรสินโพเจ็บยาว วิภาวีศรีทองหายเจ็บไม่ทัน ด้านเจ้าแมวน้อย บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีเร่งฟื้นฟูร่างกายให้หายทันซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า อีก สอง อาทิตย์รู้ผลสวัสดีครับ วันนี้ช่องข้างสนามจะพามาอัปเดตความพร้อมของทัพนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราที่จะสู้ศึกซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพ รวมถึงข่าวอาการบาดเจ็บของนักกีฬาตัวหลักของทีมชาติไทยของเรากันนะครับ มาดูอาการบาดเจ็บของน้องยูฟ่าดลพรสินโพกันก่อนเลยนะฮะ กับตัวตีหัวเสาคนสำคัญของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย และทีมอารันมาเรยามากาตาสโมสรใน เอส วี League ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นที่น่าตกใจไม่ใช่น้อยนะครับ เมื่อน้องยูฟ่านั้นมีอาการบาดเจ็บเอ็นฉีกขาดบริเวณหัวเข่าจากการที่ช่วยต้นสังกัดสโมสรอารันมาเร่ลุยศึก เอส วี League ในเกมที่พ่ายให้กับทีมคาริยะควินซี่ ศูนย์ต่อสาม เซตนั่นแหละฮะ ซึ่งอาการบาดเจ็บเอ็นเข่าฉีกขาดนั้นเป็นอาการบาดเจ็บที่ถือว่ารุนแรงมากพอสมควรเลยนะครับ เนื่องจากจะต้องเข้ารับการผ่าตัด หลังจากนั้นก็ต้องใช้เวลาในการพักฟื้น และฟื้นฟูสภาพร่างกายมากกว่า หก เดือน ซึ่งกว่าจะกลับมาเล่นได้ก็คงจะอีกนานนะครับเรียกได้ว่าน่าเห็นใจน้องยูฟ่าดลพรของเราอยู่ไม่ใช่น้อยนะฮะ ที่มาบาดเจ็บแบบนี้ เพราะการเล่นในลีกญี่ปุ่นกับสโมสรอารันมาเร่นั้น น้องกำลังเล่นได้เป็นอย่างดี มีการพัฒนาการเล่นอย่างต่อเนื่อง แต่กลับมาบาดเจ็บแบบนี้ทำให้พลาดการเล่นซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยเราจะเป็นเจ้าภาพอย่างน่าเสียดายนะครับสำหรับน้องยูฟ่านั้นสามารถทำคะแนนให้กับทีมอารันมาเร่สูงเป็นอันดับสองของทีมเลยนะครับ โดยลงเล่นไป แปด แมตช์ทำไปถึง เจ็ดสิบเอ็ด คะแนน เป็นรองก็แค่เพียวอัชราพรคงยศที่ทำไป เก้าสิบหก คะแนนเท่านั้นเองนะฮะมาดูทางฝั่งของวิภาวีศรีทองกันบ้าง สำหรับดาวตบหัวเสาทีมชาติไทยที่มีอาการบาดเจ็บมาก่อนหน้านี้ โดยไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยในปีนี้ นับตั้งแต่รายการ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า รวมถึงรายการชิงแชมป์โลก ซี วี League และรวมถึงซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังจะมาถึงนี้ น้องสองวิภาวีก็ยังไม่สามารถจะลงเล่นได้นะครับเนื่องจากอาการบาดเจ็บเอ็นเข่าฉีกขาดที่ตอนนี้กำลังฟื้นฟูร่างกาย ซึ่งคาดว่าจะยังไม่สามารถช่วยทีมชาติไทยลุยศึกซีเกมในครั้งนี้ได้นะครับ ซึ่งสำหรับน้องสองวิภาวีนั้น ถึงแม้จะยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สโมสรต้นสังกัดอย่างทีมชองควันชังเรสปาร์คก็เซ็นสัญญานำน้องสองวิภาวีเข้าร่วมทีมไว้ล่วงหน้าแล้ว เรียกว่าถ้าหายเจ็บเมื่อไหร่ก็บินไปเล่นที่ลีกเกาหลีใต้ได้เลยนะครับในส่วนของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีดาวตบหัวเสาคนสำคัญของทีมชาติไทยที่กำลังฟื้นฟูร่างกายจากอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่ขวาทำให้เธอไม่สามารถช่วยทีมวิกตอรินะฮิเมจิสโมสรดังใน เอส วี League ประเทศญี่ปุ่นอยู่ในขณะนี้นะครับซึ่งคาดว่าบุ๋มบิ๋มนั้นจะเริ่มลงระบบการซ้อมได้ในอีกประมาณ สอง สัปดาห์ข้างหน้าและยังมีกำหนดเดินทางไปช่วยต้นสังกัดวิกตอรินะฮิเมจิในช่วงเดือนมกราคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบเก้า โน่นเลยนะครับซึ่งในความคิดของแอดถึงแม้ว่าบุ๋มบิ๋มนั้นจะหายเจ็บกลับมาทันเล่นในซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้แต่แอดคิดว่าโค้ชออสยังไม่ควรใช้บุ๋มบิ๋มนะครับเนื่องจากว่าควรจะให้บุ๋มบิ๋มนั้นได้พักให้เต็มที่เพราะว่ากลัวบุ๋มบิ๋มจะมีอาการบาดเจ็บขึ้นมาอีกนั่นเองนะครับน่าจะพักฟื้นให้หายจนถึงเดือนมกราคมเพื่อเดินทางไปช่วยต้นสังกัดวิกตอรินะฮิเมจินู่นเลยนะครับเพราะว่าในตอนนี้ตัวตีบอลหัวเสาของเราก็ยังพอมีให้เลือกอยู่หลายคนนะฮะมาดูกันที่นักกีฬาที่จะถูกเรียกตัวเข้ามาแข่งขันในซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า ในปีนี้ที่จะแข่งขันกันที่ประเทศไทยเราระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงของเราก็มีอยู่ สาม กลุ่มนะครับก็คือ หนึ่ง ผู้เล่นในระดับ World Class ที่เล่นอยู่ในลีกต่างประเทศ สอง ก็คือผู้เล่นที่อยู่ในประเทศไทยเรา และ สาม เป็นบรรดาผู้เล่นดาวรุ่งนะครับซึ่งจะมีเพียง สิบสี่ คนเท่านั้นที่จะได้สิทธิ์เข้าแข่งขันซีเกมในครั้งนี้ในส่วนของนักกีฬาที่เล่นอยู่ในต่างประเทศนั้นผู้เล่นที่เล่นในลีกอเมริกาอย่างพรพันธ์เกิดปราดและปิยนุชแป้นน้อยจะเดินทางมาร่วมทีมประมาณวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และในส่วนของผู้เล่นที่เล่นอยู่ในลีกของประเทศตุรกีญี่ปุ่นและเกาหลีใต้จะเดินทางมาสมทบไม่เกินสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้แน่นอนนะครับนี่ก็เป็นข่าวสารความเคลื่อนไหวของทีมตบสาวไทยของเราที่จะสู้ศึกซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้รวมไปถึงการอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราว่าใครกันบ้างที่จะสามารถลงเล่นได้ในปีนี้อย่างไรก็ตามก็ขอให้นักกีฬาที่มีอาการบาดเจ็บทั้งน้องยูฟ่าดลพรสินโพน้องสองวิภาวีศรีทองรวมไปถึงน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีให้หายเจ็บกลับมาโดยเร็ววันนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับนักตบสาวไทยของเราทุกคนรวมไปถึงเป็นกำลังใจให้กับช่องข้างสนามโดยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมนะครับ